ไม่สับไม่ผ่านวัตกรรมการแพทย์แบบใหม่ ดูแลครบวงจร ออฟฟิศซินโดรม ปวดหลังปวดคอไม่หายสักที โรงพยาบาลเซเปี้ยนซ์มีคำตอบ ปวดหลังปวดคอไม่ต้องผ่าตัดโรงพยาบาลเซเปี้ยนซ์เปิดตัวนวัตกรรมการแพทย์แนวใหม่ การรักษาความเจ็บปวดครบวงจร ที่เน้นการดูแลความเจ็บปวดจากต้นเหตุอย่างแท้จริง ทั้งกระดูกสันหลังและเส้นประสาทโดยไม่จำเป็นต้องผ่าตัด ด้วยมาตรฐานสากล พร้อมทีมแพทย์เฉพาะทางครบวงจร สร้างทางเลือกการรักษาให้คนไข้ออฟฟิศซินโดรมและผู้สูงอายุที่ปวดหลัง โรงพยาบาลเซเปี้ยนซ์นำโดยแพทย์หญิงนาตยาอุดมศักดิ์ แพทย์ผู้ชำนาญการด้านวิสัญญีวิทยา อนุสาขาการระงับปวด ผู้เชี่ยวชาญด้านการระงับปวดที่มีประสบการณ์กว่า สิบเจ็ด ปี เปิดให้บริการรักษาอาการปวดหลัง ปวดคอ และปวดตามข้อ ด้วยเทคนิคการรักษาที่ตรงจุดค่ะ
แพทย์หญิงณัฐยาอุดมศักดิ์นะคะ ก็เป็นวิสัญญีแพทย์นะคะ แล้วก็เป็นอนุสาขาทางด้านระงับปวดนะคะ จริงๆแล้วโดยส่วนตัวเนี่ยก็ทำงานด้านนี้มาประมาณสัก สิบเจ็ด ปีได้นะคะ แต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็จะเป็น อาจารย์พิเศษที่โรงพยาบาลพระมงกุฎนะคะ แล้วก็ ทำโรงพยาบาลเอกชนนะคะก็คือทำอยู่ที่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ประมาณสัก สิบสี่ ปี จริงๆที่ผ่านมาก็ถือว่า หน้าที่การงานก็โอเคนะ ก็เป็นที่รู้จักระดับหนึ่งนะคะ แต่ว่ารู้สึกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือ ตัวเองรู้สึกว่าสาขาเนี้ย มันยังค่อนข้างไม่เป็นที่รู้จัก ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเมืองนอกเนี่ยเขาดู ค่อนข้างดังนะคะ อย่างที่อเมริกาหรือว่าทางยุโรปเนี่ย คลินิกระงับปวดเนี่ยค่อนข้างเป็นที่รู้จักเยอะ แล้วก็คนก็เดินไปหาเยอะนะคะ แต่ทำไมเมืองไทยเนี่ยรู้สึกว่า ไม่มีใครรู้จักเท่าไหร่ หรือว่าบางทีคนไข้เดินมาหาก็นึกว่าตัวเองเป็นหมอกระดูกนะ แล้วเขาก็จะไม่ค่อยรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมคนไข้มีปัญหาเรื่องปวดหลัง หรือมีปัญหาเรื่องหมอนรองกระดูกเนี่ย จะต้องเดินมาหาหมอดมยา เอ่อ พอเราแนะนำตัวเองเขาก็งงๆ แล้วเรารู้สึกว่า อืม ถ้าอย่างนี้เนี่ย มันก็เหมือนกับว่าตัดโอกาสที่คนไข้ควรจะต้องรู้ แล้วก็ควรจะต้องมีแนวทางทางเลือกในการรักษาอื่นอีกนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยรู้สึกว่าการที่เราออกมาทำเองเนี่ย มันน่าจะทำให้คนทั่วไปรู้จัก อนุสาขานี้ได้ดียิ่งขึ้น แล้วก็น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนทั่วไปด้วยค่ะ แล้วก็มีหลายเทคโนโลยีนะคะ ขึ้นกับว่าปัญหาของเขานะคะ มีตั้งแต่ทำน้อยๆก็อย่างเช่นการฉีดสเตียรอยด์สำหรับคนไข้ที่มีอาการปวดหลังร้าวลงขา หรือการใช้คลื่นวิทยุรักษาอาการปวดหลังจากข้อกระดูกหลังนะคะ หรือแม้กระทั่งการติดเครื่องกระตุ้นไฟฟ้าที่ไขสันหลังเพื่อช่วยรักษาอาการ ปวดหลังที่ร้าวลงขาแม้กระทั่งผ่าตัดไปแล้วแล้วไม่หายอย่างเงี้ยเราเรามีการวิจัยพบว่าบางทีไปติดเครื่องกระตุ้นไฟฟ้าที่ไขสันหลังอ่ะยังได้ผลดีกว่าการผ่าตัดซ้ำด้วยซ้ำนะคะหรือว่าการฝังเครื่องให้ยาคลายกล้ามเนื้อหรือยามอร์ฟีนสำหรับคนไข้ที่มีอาการปวดเรื้อรังนะคะก็หลายๆคนอาจจะมองภาพไม่ออกว่าเออทำไปแล้วมันจะได้ผลดียังไงแล้วมันจะต่างจากการผ่าตัดยังไง การรักษาด้านนี้มันจะมีข้อแตกต่างจากการผ่าตัดยังไงบ้างเราพบว่าการรักษาอันนี้เนี่ยความเสี่ยงเนี่ยน้อยกว่ากันเยอะนะคะแล้วก็ผลที่ได้เนี่ยก็ค่อนข้างจะรวดเร็วนะคะอย่างเช่นว่าเวลาเราฉีดสเตียรอยด์ไปปุ๊บเนี่ยบางคนเนี่ย แทบจะหายหลังจากออกจากห้องผ่าตัดเลยดีเลยดีเลยแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ต้องกินยาใช้ชีวิตได้ปกตินะคะเพราะว่าบางคนจะมีปัญหาเรื่องผลข้างเคียงจากยาด้วยเพราะนั้นอันนี้จะค่อนข้างรวดเร็วเวลาทำเราก็ฉีดยาชาทำเอาคุณไม่จำเป็นต้องไปดมยาสลบนะคะแล้วก็ทำเป็นคนไข้นอกทำแป๊บเดียวก็เสร็จนะคะพวกนี้จะค่อนข้างได้ผลอันรวดเร็วนะคะการทำคลื่นวิทยุที่หลังเพื่อช่วยเรื่องอาการปวดหลังบางทีเราก็ใช้เวลาทำตั้งแต่ครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงเป็นคนไข้นอกเหมือนกันนะคะอาจจะให้ยานอนหลับนิดหน่อยทำเสร็จปุ๊บอาการปวดหลังก็มักจะดีขึ้นเลยนะคะแล้วก็อาจจะทำให้คนไข้ใช้ชีวิตปกติได้เลยประมาณเกือบหนึ่งปีนะหลังจากนั้นพอมีปัญหาใหม่ก็สามารถทำใหม่ได้ก็จะเห็นว่าการรักษาเนี่ยมีความปลอดภัยสูงได้ผลรวดเร็วแล้วก็ไม่จำเป็นต้องรอฟื้นตัวอ่ะฮะอันนี้อันนี้คือสิ่งที่มันดูแตกต่างแต่แน่นอนว่าในบางคนก็จะมีข้อจำกัดซึ่งไม่สามารถรักษาแบบอย่างนี้ได้เหมือนกันนะคะอย่างเช่นคนไข้ที่มีปัญหาเรื่องขาอ่อนแรงเราก็จะสังเกตว่าเคสอย่างนี้ก็ยังคงมีความจำเป็นที่จะต้องผ่าตัดเหมือนกัน นอกจากเรื่องของผู้ป่วยที่สูงอายุนะคะเราก็เห็นว่าเรื่องใกล้ตัวของเราทุกคนทุกคนในวัยทำงานนะคะก็เรื่องออฟฟิศซินโดรมนะคะหรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยในศัพท์ทางการแพทย์เนี่ยเราจะใช้คำว่า work related musculoskeletal disorder ซึ่งภาวะอันนี้โดยทั่วไปแล้วเนี่ยอาจจะเจอได้ในคนวัยทำงานซึ่งไม่จำเป็นว่าเป็นพนักงานออฟฟิศเสมอไปนะคะแล้วแต่หลากหลายอาชีพส่วนใหญ่แล้วอาการเริ่มต้นก็เป็นที่กล้ามเนื้อหลังจากที่นานๆไปเนี่ยก็จะเริ่มมีปัญหาลุกลามไปที่ตามข้อกระดูกหมอนรองกระดูกหรือตามข้ออื่นออย่างเช่นอาจจะมีเรื่องข้อมือที่นิ้วหรือข้อเท้าหรือเข่าได้นะคะภาวะเช่นนี้เนี่ยเราพบว่าถ้าอาการปวดนั้นเนี่ยเป็นไม่รุนแรงเราอาจจะเริ่มต้นที่การทำกายภาพก่อนได้แต่ถ้าเกิดว่าคุณทำกายภาพไปสักระยะหนึ่งแล้วนะคะอาจจะลองดูว่าสักสองอาทิตย์สามอาทิตย์แล้วดูว่าอาการปวดนั้นดูไม่ดีขึ้นมีปัญหาในการใช้ชีวิตเป็นภาวะนี้บางครั้งมันไม่ได้เป็นที่กล้ามเนื้อแล้วนะคะอาจจะมีปัญหามากกว่านั้นคุณอาจจะลองมาปรึกษาเราดูก็ได้นะคะเพื่อมารักษาที่สาเหตุโดยแท้จริง ก็สำหรับในผู้ป่วยสูงอายุนะคะ โดยเฉพาะคนที่เป็นแบบเป็นพ่อแม่เป็นญาติของเราเองนะคะ ทุกคนก็จะกังวลว่าในเรื่องของการรักษาโดยเฉพาะเรื่องการผ่าตัดเนี่ยตั้งแต่จะมีความเสี่ยงในการดมยาสลบไหมมีความเสี่ยงในการผ่าตัดหรือเปล่า ฟื้นตัวจะเป็นยังไงทำไปแล้วจะดีไหมระยะยาวจะมีปัญหาหรือเปล่าแน่แน่นอนว่าอันนี้เราก็จะเป็นทางเลือกอันหนึ่งที่ยังไม่ต้องผ่าตัด แล้วเราพบว่าค่อนข้างปลอดภัยเพราะเราไม่ต้องดมยาสลบนะคะ แล้วก็จะดูได้ผลค่อนข้างรวดเร็วนะคะ แล้วก็ฟื้นตัวก็เร็วนะคะ บางคนทำไปไม่กี่วันก็ดูดีนะ แล้วก็ใช้ชีวิตปกติได้เป็นปีหรือว่าอาจจะแบบนานเลย แล้วก็สามารถทำซ้ำได้โดยที่ไม่ได้มีความเสี่ยง เพราะฉะนั้นณปัจจุบันเนี่ยอันนี้ก็เป็นทางเลือกสำหรับคนไข้สูงอายุที่ดีทีเดียวนะคะ นั่นถ้าเกิดว่า บุคคลที่คุณรักในครอบครัวนะคะ มีปัญหาอันนี้คุณก็สามารถมาปรึกษาเราได้นะคะ โดยเข้าไปที่เว็บไซต์ของโรงพยาบาลเซเปียนนะคะ หรือว่าจะเข้าไปใน Official Line ก็ได้ของโรงพยาบาลเซเปียนนะคะ หรือถ้าเกิดว่าใครข้องใจหรืออยากจะปรึกษาโทรปรึกษาเราโดยตรงก็สามารถติดต่อที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง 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 สาม เจ็ด ศูนย์ สาม ได้นะคะ ที่โรงพยาบาลเซเปียนค่ะ